แม่ซ้ายขวาพ่อเข่าเลยพ่อมีไหมหรือลูกฟังแล้วหัวใจเต้นตุบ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 เมื่อไหร่จะหยุดทะเลาะกันสักทีเมื่อไหร่หน้าลูกจะเครียดไหมหรือว่าหานวมมาให้ ไม่ใช่ใช่ไหม เช่นเดียวกันนะคำว่าประโยชน์มีหกอย่างหลวงพ่อว่าโดยย่อนะอันที่หนึ่ง ประโยชน์ เฉพาะหน้า ประโยชน์ในอนาคต ประโยชน์สูงสุดสติ มีประโยชน์ตรงปัจจุบันดับความทุกข์ใจมีประโยชน์ในอนาคตทำให้เขาถึงอริยมรรคมีประโยชน์สูงสุดทำให้เขาถึงพระนิพพาน ประโยชน์ต่อตัวเองสติมีประโยชน์ต่อตัวเองเมื่อเราดูแลตัวเองเท่ากับดูแลผู้อื่นคนอื่นก็ไม่เดือดร้อนเพราะเราเพราะเราไม่ขาดสติจริงไหม ส่วนรวมก็ได้ประโยชน์ไปด้วยถ้าเราไม่ดูแลตัวเองตัวเราก็ไม่ได้ประโยชน์คนอื่นก็เดือดร้อนไหมคนอื่นก็เดือดร้อนสังคมก็เดือดร้อนเห็นไหมรู้สึกตัวขึ้นมาแค่คิดไม่ดีนะโยมมันจะเห็นทันทีเลยเห็นไหมสัมปชัญญะนี่สำคัญมากนะเรียกว่ารู้สึกตัวขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไปสนใจข้างบ้านทะเลาะกันเนี่ย มันทำให้เราดีขึ้นไหมโยม ไปรู้เรื่องชาวบ้านข้างบ้านว่าเขาทำชามแตกกี่ใบแต่ละวันเนี่ยมันเกื้อกูลไหมอันนี้เป็นภาษิตจีนนะเขาบอกอย่าไปสนใจชามแตกของเพื่อนบ้านว่ามันนี้มันทำชามแตกกี่ใบมันจะพินาศแค่ไหนก็เรื่องของเขาเราไปเงี่ยหูฟังเราก็สูญเสียประโยชน์สูญเสียศักยภาพนะสูญเสียต้นทุนเดิมที่มีความปกติ ข้อที่สองนี่เขาเรียกว่าสัปปายะสัมปชัญญะแปลว่ารู้สึกตัวขึ้นมาว่ามันเกื้อกูลหรือไม่ อย่างเช่นคบกับคนคนนี้มันทำให้เราตกต่ำชอบชวนไปที่ที่ไม่ดีมันเกื้อกูลไหมโยม ไม่เกื้อกูลชอบเอาเรื่องไม่ดีมาเล่าให้ฟังทุกวันโผล่มานะจะต้องเอาเรื่องคนอื่นนินทาเราหรือไม่มันก็นินทาเองหรือไม่ก็เอาเรื่องชั่วๆที่ที่เศร้าเศร้าหมองร้ายๆของคนต่างๆมาเล่าให้ฟัง ขนขยะมาในบ้านเลยทุกวันคนคนนี้เจอหน้าแล้วโยมสบายใจไหมเพราะเรารับพูดก็ต้องทำท่าทำทางน้ำเสียงจริงจังดุเดือดเลือดพล่านโทรศัพท์มาแต่ละครั้งจะเล่าแต่เรื่องร้ายๆพูดจากับโอ้โห มองโลกในแง่ร้ายไปหมดมันเกื้อกูลไหมโยมตื่นเช้ามาเจอคนแบบนี้เป็นยังไงหรือไปหาคนแบบนี้เกื้อกูลไหม ควรไปที่ที่ไหนที่เกื้อกูลเห็นไหมรู้สึกตัวขึ้นมาสถานที่ที่เกื้อกูลบุคคลที่เกื้อกูลสิ่งที่เกี่ยวข้องที่มันเกื้อกูลหรือธรรมะที่เกื้อกูลรวมถึงอาหาร ควรกินไตรกลีเซอไรด์ไหมโยม ไม่ควรใช่ไหมเนี่ยพิจารณาดูนะว่ามันเกื้อกูลไหมหรือไม่เกื้อกูลรวมถึงสิ่งที่คิดในใจ มันไม่เกื้อกูลให้เราดีขึ้นเลยถ้าทบทวนธรรมะหรือพิจารณาธรรมะอ่านหนังสือธรรมะดีกว่าไหมดีกว่าไปดูละครน้ำเน่าไหมดีกว่าเราจะดูไหมทุกวันนี้ ดู <laughs> ไม่เชื่อนะโยมลองพิสูจน์ดูเลยที่หลวงพ่อพูดเนี่ยว่าจริงหรือไม่จริง พูดตามหลวงพ่อนะพูดคำเดียวพอนะ ได้ไหม พูดตามคำเดียวพอ หวยนี่นะ มันไม่ดีนะ มาพูดตามคำหลังสิ ดีเห็นไหม <laughs> เล่นแล้วจะได้หรือเสียพูดตามคำหลังสิ เสีย แล้วจะเล่นหรือไม่เล่น เล่นอีกแล้วเห็นไหมพูดตามคำหลังตลอดเวลาระวังนะ <laughs> ถ้ารู้สึกตัวขึ้นมานะโยมมันจะไม่ไร้สาระแบบนี้นะดูในใจหลวงพ่อแกล้งเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์พวกเราเล่นๆมันไม่เกื้อกูลรู้สึกค่ะรู้สึกมีเกื้อกูลอยู่ตั้งเจ็ดอย่างแล้วก็สัปปายะสัมปชัญญะถ้าเห็นในใจที่มันไปคิดเรื่องไร้สาระทำอะไรสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เกื้อกูลเราใช้เวลาเปลี่ยนไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เกื้อกูลดีกว่าเช่นอะไรบทที่เกื้อกูลตอนกลางคืนนี่มันง่วงนี่ทำอะไรเกื้อกูล นอน <laughs> ไม่ใช่ออกไปเดินจงกรมยังหัวค่ำอยู่ทุ่มเดียวนี่ไม่รู้จะทำอะไรนอนหรือว่าว่างๆทำอะไรดี ดูละครน้ำเน่าแล้วค่อยหลับอย่างนี้ไม่เกื้อกูลเสียเวลาไปเปล่าตายตอนนั้นก็ไม่ไปไม่ไม่ไปดีเห็นไหมต้องดูว่าเวลาอะไรอะไรบทอะไรธรรมะอะไรเป็นเกื้อกูลนะบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหลายแหล่ธรรมะทั้งหลายแหล่อย่างนี้เป็นต้นเอาข้อที่สาม ของสัมปชัญญะรู้สึกตัวขึ้นมา เอาโยมผู้ชายที่ใส่เสื้อลายที่แขนเนี่ยนุ่งเกงขาสั้นรู้จักที่อโคจรไหม รู้เคยไปไหม ฮะ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งต่อต่อวันหรือ ครั้งหนึ่งต่อวันหรือว่าครั้งหนึ่งต่ออะไร <laughs> แล้วที่ไหนที่ควรโคจรล่ะ ที่ใจเก่งมากเลยนี่โคจรสัมปชัญญะนะโยมคำนี้ก็ลึกซึ้งมากนะอย่าประมาทคำนี้นะ เพราะถ้าโคจรที่จิตใจโยมจะเห็นการทำงานของสังสารวัฏ ความลับของสังสารวัฏจะเปิดเผยว่าภพชาติมันเกิดขึ้นได้อย่างไรจะไปเป็นสิ่งนู้นจะเป็นสิ่งนี้จะไปเกิดเป็นอะไรได้เพราะเหตุใดถ้าโคจรที่จะหายสงสัยด้วย เนี่ยจะเกิดกังขาวิจารณวิสุทธิปัญญาญาณที่บริสุทธิ์จะมาเห็นความจริงว่าอ้อ เราตายเราจะไปไหนเพราะเหตุอะไรถ้าถือทำอย่างนี้อยู่ทุกวันอย่างนี้เนี่ยโคจรที่ใจนะถ้ามันสร้างภพแบบนี้ขึ้นมามีเจตนาแบบนี้ขึ้นในใจจะเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นในใจเกิดความตระหนักถึงสิ่งที่เศร้าหมองผลลัพธ์เป็นแบบนี้จะกาตายด้วยเป็นอะไรไม่ต้องไปถามใครแล้วทีนี้มันจะเริ่มฉลาดเห็นการทำงานนี้ในในที่โคจรเข้าไปท่องเที่ยวดูภพชาติอันจำนวนมหาศาลในแต่ละวันที่เกิดขึ้นเช้าแบบหนึ่งสายแบบหนึ่งเย็นแบบหนึ่งกลางคืนแบบหนึ่งแล้วทุกวันก็จะผ่านไปแบบนี้ถ้าเกิดความเคยชินในสิ่งที่ทำไม่ดีเรียกว่าอาจินกรรม มันคุ้นเคยแบบนี้สิ่งนั้นจะให้ผลทันทีเวลาตายนึกออกไหมพอท่องเที่ยวในโคจรสัมปชัญญะรู้สึกตัวที่ที่จิตใจมันจะหายสงสัยแล้วจะไม่ต้องไปถามใครว่าผมตายแล้วจะไปไหนครับหลวงพ่อไม่ต้องถามมันเห็นชัดอยู่ตรงนี้แล้วบอกหลวงพ่อช่วยด้วยหลวงพ่อก็ช่วยไม่ได้แล้วนั้นในเมื่อทำจนเป็นนิสัยเป็นอาจินแล้วอย่างนี้เป็นต้นนี้ออกไหมแต่ถ้าเราเปลี่ยนอาจินกรรมรู้สึกตัวเป็นปั๊บนี่พอจะคิดดีปั๊บไม่เอา มันก็เกิดกรรมแบบใหม่ขึ้นมาเจตนาแบบใหม่ขึ้นมาจิตที่เป็นสติมีกุศลบ่อยๆกุศลบ่อยๆจะไม่ต้องถามหลวงพ่อเลยแล้วเราจะรู้สึกว่าเราปลอดภัยแน่นอนตายนี้เราไม่ตกต่ำแน่นอนถ้าหากว่าเราเป็นสติดูจิตเป็นดูตอนที่ตายนะดูจากปัจจุบันด้วยจิตสังขารมันคิดพอตอนตายก็จิตสังขารเรามันคิดต่อโยงธาตุสี่มันสลายไปตามกาลเวลาถ้ารู้ว่าจิตสังขารที่คิดนี่ไม่ใช่เรา นิพพานมีชื่อวิสังขารเห็นไหมมันจะไม่เอา เนี่ยสติปัฏฐานสี่นี่สามารถทำให้เข้าถึงปฏิภาณตรงนี้นะมันเห็นความจริงว่าอ้อไอ้สังขารที่เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณและสร้างรูปนามหรือนามรูปหรือภพปัจจัยให้เกิดชาติมันทำงานอย่างนี้นี่เองตรงโคจรสัมปชัญญะ นะรู้สึกตัวขึ้นมานะจะมีความลึกซึ้งมากอย่าประมาทนะคำสั้นๆง่ายๆแต่ว่ากระบวนการมีความลึกซึ้งเอาตัวที่สี่ของสัมปชัญญะ มีสี่ตัวเหมือนกันตัวนี้ก็สำคัญนะเรียกว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะเข้าใจไหม ไม่เข้าใจแปลว่ารู้สึกตัวขึ้นมาว่าหลงหรือไม่หลง ตอนนี้หลงหรือไม่หลง ตอนนี้จิตกระจายไปโลกของความคิดหรือจิตตั้งมั่นอยู่ก็รู้ ตอนนี้จิตเป็นกลางหรือไม่เป็นกลาง รู้สึกตัวขึ้นมาแบบนี้ต่างหากโยมถ้ารู้ว่าจิตเป็นกระจายออก อยู่ในโลกของความคิดมันไม่ถึงฐานมันไม่ตั้งมั่นมันไม่เป็นกลางถ้ารู้แบบนี้นะรู้ว่ากำลังหลงอยู่มันจะกลับมาตั้งมั่นง่ายๆเลยโยมโดยไม่ต้องไปนั่งทำสมถะข่มมันเลย เพราะตัวนี้มันมีปัญญาสัมปชัญญะตัวนี้เป็นปัญญารู้สึกตัวมาว่าหลงหรือไม่หลงถ้ารู้ว่าหลงมันจะไปต่อไหมหนูคนนี้ ไปไหมไม่ไปต่อแน่นอนนะซอยนี้เป็นซอยหลงไปข้างในแล้วจะไปเจออันตรายจะไปต่อไหมไม่ไปหรอกรู้สึกตัวขึ้นมาแบบนี้ต่างหากขณะที่จิตกระจายโลกของความคิดหลงเตลิดเปิดเปิงไปคิดว่าเขาผิดเราถูกอย่างนี้ กำลังหลงคิดอยู่แล้วก็เครียดขึ้นมาอย่างนี้ถ้ารู้สึกตัวมันจะคิดต่อไหม มันไม่ไปควานหาความถูกผิดในความว่างหรอกเพราะไม่มีอยู่ก่อนมีไหมเนี่ย ในจักรวาลที่มองที่ท้องฟ้ามีไหมอะไรถูกอะไรผิดมีผู้ยิ่งใหญ่หรือมีผู้ต่ำต้อยอยู่นั้นไหม ไม่มีมันเกิดจากโลกของความหลงคิดนี่เห็นไหมถ้าจิตเห็นว่าจิตกำลังหลงคิดเรียกว่าอาสัมโมหะสัมปชัญญะรู้สึกตัวว่าหลงมันหยุดทันที แต่เพราะไม่รู้ต่างหากเพราะไม่เคยดูจิตพอเราคิดก็จะโหคิดต่อเขาว่าเราใครผิดกันแน่แล้วก็จะหาเครื่องสนับสนุนว่าเขาผิดอย่างงู้นผิดอย่างนี้ไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้แล้วหาเครื่องสนับสนุนอีกว่าเราเนี่ยจะช่างจะแสนดีนะอย่างงู้นอย่างนี้หาข้อดีๆเข้ามาใส่ตัวเองอย่างนี้เป็นต้นอันนี้หลงอยู่นะเพราะยิ่งคิดแบบนั้นจะยิ่งเกิดความโกรธมากขึ้นแล้วเวลาจำมันไม่ได้จำเรื่องที่ที่ที่เกิดขึ้นแล้วแล้วไม่ได้จำคำพูดของเขาแล้วแต่มันจำเรื่องที่คิดเอาไว้อย่างเช่นคิดว่าเขาเป็นคนเลวพอคิดปั๊บมันคิดว่าเขาเป็นคนเลวทันทีมันไม่ได้คิดถึงคำพูดที่ที่ที่เคยจำเอาไว้แต่ว่าจำตัวใหม่ จำข้อสรุปเคยเคยลองสังเกตดูนะพวกเราลองสังเกตดูเวลาคิดถึงคนคนหนึ่งมันไม่ได้คิดถึงแค่คำพูดของเขาแล้วแต่มันคิดจากความจำตัวใหม่ที่มีบทบาทเข้าไปสรุปเรียกว่าไปผันพิสดารกับมันมีชื่ออีกชื่อเฉพาะนะเรียกว่าปปัญจธรรมผันพิสดาร คือพอมันรับรู้เสียงปั๊บมันจำใหม่มันไม่ได้แค่จำเสียงมันจำสิ่งที่ผสมด้วยความคิดมุมใดมุมหนึ่งว่าเขาผิดเวลาคิดก็จะคิดว่าคนนี้เป็นคนผิดคนนี้เป็นคนเลวเห็นไหม มันคิดมันจำคลาดเคลื่อนไปแล้ววิปลาสอีกแล้วจริงๆมันไม่มีเขา แล้วก็ไม่มีเราแล้วก็ไม่มีผิดไม่มีถูกเห็นไหมผิดถูกเกิดจากโลกของความคิดอย่างนี้ถ้าดูจิตเป็นนี่กำลังหลงนี่มันจะออกมาทันที ใครอยากจะออกจากการเกิดบ้าง ต้องซ้อมก่อนนะโยมออกจากการเกิดของโลกของความคิดปรุงแต่งก่อนเพราะรู้ว่าโลกนี้ไม่จริงโลกของความปรุงแต่งว่าเขาผิดเราถูก เขาต่ำต้อยเราสูงส่งที่โลกของความคิดทั้งนั้น เราได้ เขาเสียหรือเราเสียเขาได้นี่ก็โลกของความคิดถ้าโยมผ่านมาเจ็ดสิบกว่าปีทำงานวิจัยที่ผ่านมานะจากการกินอาหารแต่ละครั้ง ไม่เคยมีใครได้เลยจากอาหารนั้นเลยมีแค่ผัสสะและก็ผ่านไปจริงไหม แล้วมาเปลี่ยนเป็นพลังงานถ้าใช้พลังงานนั้นไม่ถูกประเภทจะทำร้ายจิตใจตัวเองให้เศร้าหมองในภายหลังจริงไหม